สวัสดีค่ะ มาดูวิธีน็อกผักคะน้าให้กรอบสดอยู่นาน 7 วันเพื่อส่งขายกันนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Herbs for Yourself ด้วยค่ะ เมื่อเราได้ผักคะน้ามาแบบนี้นะคะ ถ้าเราเป็นแม่ค้าและเราปลูกไว้จะส่งขาย เราต้องมีวิธีนะคะ อยู่ดีๆใส่กล่องเลยเนี่ยมันก็จะเหี่ยวช้ำ ก็คือเราต้องเอาน้ำแข็งมาเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป ที่สำคัญอุณหภูมิประมาณ 5 องศา จะรู้ได้ยังไงอะหรอ ก็คือจุ่มมือลงไปแป๊บหนึ่งจะรู้สึกชานะคะ นี่แหละประมาณ 5 องศา แล้วเราก็ใส่ผักคะน้าไปทั้งต้นเลย ใส่จุ่มนะคะ นับประมาณ 5 วินาที 1 2 3 4 5 แล้วเราก็เอาขึ้นมา ให้สะเด็ดน้ำหน่อยนึง แล้วก็เรียงใส่กล่องโฟม อันนี้เป็นเคล็ดลับของอาจารย์ภาควิชาเกษตรของมหาวิทยาลัยเลยนะคะ แนะนำเลยสำหรับแม่ค้าหรือว่าเกษตรกรที่เราจะต้องเก็บผัก แล้วช่วงนี้จะมีออเดอร์ออนไลน์ มันจะต้องส่งแล้วบางทีมันไกลใช่ไหมคะ มันจะอยู่ได้ยังไงเอ่ย ถ้าใส่ถุงบางทีก็อาจช้ำ ก็ให้เราใช้วิธีน็อกแบบนี้เลยค่ะ หรือเราจะน็อกเก็บไว้กินก็ได้นะ เพราะว่าหลังจากน็อกแล้วเนี่ย ผักจะกรอบแข็งแล้วก็สดอยู่ได้นานถึง 7 วัน โดยที่ใส่ไว้ในกล่องโฟมแบบนี้ แล้วถ้าเราจะส่งไปนะคะ ก็ส่งไปทั้งกล่องโฟมแบบนี้ หรือว่าถ้ามีออเดอร์น้อยกว่านี้ก็หากล่องโฟมที่เล็กแบบนี้นะคะ ใส่แบบนี้ไม่ต้องนำไปล้างหรืออะไรเลยนะคะ ส่งไปแล้วลูกค้าที่รับก่อนที่จะรับประทานลูกค้าก็ควรจะล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าอยู่แบบนี้จะอยู่ได้ถึง 7 วันเลยนะคะ เน้นทำไว้กินเองหรือว่าจะส่งขายในช่วงเวลา 7 วันเนี่ย ผักนี่ก็จะสดกรอบแล้วก็แข็งคงตัวแบบนี้ค่ะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Herbs for Yourself ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ